ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Gear Hub วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจนั่นก็คือ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบห้า แนวคิดนี้สร้างกระแสการพูดคุยอย่างมาก และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจการออกแบบภายนอกสมรรถนะฟีเจอร์ภายในและรายละเอียดราคาของรถรุ่นนี้ ภายนอกของ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานความกระทัดรัดและประหยัดพลังงานของ Corolla รุ่นดั้งเดิมเข้ากับความแข็งแกร่งและการใช้งานของรถกระบะด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบดุดันและไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยและเฉียบคมเส้นสายตัวรถออกแบบให้ไหลลื่นจากฝากระโปรงหน้าจนถึงกระบะหลังซึ่งแม้จะเป็นรถกระบะขนาดเล็กแต่ยังคงมีพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่เพียงพอล้ออลลอยดีสปอร์ตและความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นช่วยเสริมความสวยงามและความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางที่หลากหลาย ใต้ฝากระโปรงคาดว่า Corolla Pickup จะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าเครื่องยนต์นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความทนทานใน Corolla รุ่นปกติคาดว่าจะให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและการบรรทุกเบาระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ช่วยให้การเร่งความเร็วราบรื่นและประหยัดน้ำมันแม้ว่าจะไม่ได้มีพละกำลังเทียบเท่ารถกระบะขนาดใหญ่แต่ด้วยความคล่องตัวและอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ภายในของ Corolla Pickup ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยห้องโดยสารคาดว่าจะใช้วัสดุคุณภาพสูงและมีการจัดวางที่ใช้งานง่ายหน้าจอระบบ Infotainment แบบสัมผัสที่อยู่ตรงกลางช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงระบบนำทางความบันเทิงงอและการตั้งค่าต่างๆของรถรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การเพิ่มฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการรักษาความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารแม้ว่าจะมีการเอ พิมพ์กระบะบรรทุกแต่พื้นที่ภายในยังคงกว้างขวางให้พื้นที่วางขาที่เพียงพอและมีช่องเก็บของเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ในด้านราคาโตโยต้าตั้งเป้าหมายให้ Corolla Pickup เป็นรถกระบะขนาดกระทัดรัดที่แข่งขันได้ในตลาดแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าวในอุตสาหกรรมคาดการณ์ว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์กลยุทธ์การตั้งราคานี้มุ่งเน้นไปที่การดึงดูดผู้ซื้อที่มองหารถที่มีความอเนกประสงค์ผสานระหว่างความสามารถของรถกระบะกับความประหยัดและความคุ้มค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของชื่อ Corolla อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าการพูดคุยเกี่ยวกับ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบห้า นั้นอ้างอิงจากรายงานที่ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดและภาพที่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ ซึ่งถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์จนถึงขณะนี้ Toyota ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการพัฒนารถรุ่นนี้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเช่น ซัสกีได้ออกมายืนยันว่าข่าวลือเหล่านี้ไม่มีมูลความจริงและรายละเอียดที่เผยแพร่ออกมานั้นขาดความน่าเชื่อถือ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม Auto Gear Hub อย่าลืมติดตามเราเพื่อรับข้อมูลอัปเดตและรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับแนวโน้มและนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆ